สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามสวยพี่น้องอย่างน้อจึกจักจึกจักอยู่บนนอ รถอัดเฟื่อง มาอัดเฟื่องให้พระล่าบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องไปะคลิปนี้สิพาไปเบิ่งรถอัดเฟื่องก่อนพี่น้องบัดนี้ ได้ยินแต่เสียงจึกจักจึกจักอยู่รถอัดเฟื่องเพิ่น มาอัดให้พระล่าเอา ก่อนสิออกไปส่งของพี่น้องครับหนัง หนังทุบของพี่ ของพี่กัวไทยครับหนังได้แล้ว นะครับแล้วก็หนังมัด นะครับแล้วก็ของสดนะครับอยู่ในกล่องโฟม นะครับบรรยากาศเมื่อคืนจีหนังแล้วพี่น้องครับนี่ โอ้โหไล่สดเมื่อคืนในมวนขนาดเลย ไปไปเบิ่งรถอัดเฟื่องก่อนนะ กระจึกกระจักกระจึกกระจักอยู่พุ่นนะ จะมาอัดเฟื่องให้พระล่า พุ่นนะโอ้ หลายก้อนอยู่ตัวนี้ ลัดไปเบิ่งกันนะ รถอัดเฟื่องมาอัดเฟื่องแบบว่าบ่บ่แม่นอยู่ไฮ่นาพี่น้องอันนี้เฟื่องเพิ่น อันเฟื่องเพิ่นสีเข่า คนเขาเจ้ากำลัง ชึกกระจักชึกกระจักอยู่ ยางลัดให้มันมาโหลด ว่ามันเสียงอีหยังแต่เศร้าๆพุ่นเด้ ชึกกระจักชึกกระจักอยู่ โอ้ โอ้โอ้ลมลมลม หมวกคอยเลยปิวเลยบัด ใกล้สิเลี้ยวแล้วตัวไหนโอ้ ใส่รถคูโบต้า ใส่รถไถสม นะครับเครื่องอัด ชึกชักชึกชักอยู่ โอ้ทีมงานหลายขนาดเลย โอ้กอดเงาดี เฟื่องคนสี อาด ทีมงานไว้สรุ่นมาขนเฟื่องแน่นอนขนาดเลย แก้ว กองจุดพูดเลยบาดเด็ โอ้ได้หลายก้อนจะตัวนี้ เออใส่แบบว่าเอา เอารถไถ หมุนเอาเลยพี่น้องครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่อง สำหรับอัดเฟื่อง แต่ว่าใส่เครื่องแห้งของรถไถ แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยว แผนกคนคนผู้เดียวเลยสุดยอดเนี่ยรับแล้วบัดดิ โอ้ เฟื่องเบิดเฟื่องเบิด ถอยมาใหม่ถอยมาใหม่ ไปสรุ่นคนเฟื่องแน่นอนเลยบาทนี่ ป้าโถพักกันมาแต่บ้านไหนล่ะฮัม บ้านพระข้าโอ้ยบ่ไกลตัวนี้ รถพ่อใหญ่อันนี้บ่ รถพ่อใหญ่ไล่ตัวนี้ ว่าโยกไปขายปลาหมู่บ้านก็เห็นเราอยู่ รถคันนี้ล่ะไปอัดเฟื่องให้ข่อยประจำ รถพ่อใหญ่ไล่บ่ได้เออ บ้านปลาขาห่างกันประมาณสองกิโลกว่าๆครับพี่น้องกับบ้านจานลอยนะครับ ได้ยินแต่เสียงตึกกระตักตึกกระตักตึกกระตักลึกแล้วยางมาเบิ่งโอ้รถอัดเฟื่อง เพื่อนท่านพระลาเพิ่นซะเด้ เมื่อคืนนี้ ดึกไปนิดนึงก็เลยตื่นสวยพี่น้องนะครับจีหนังฟังพินเด้เมื่อคืนผู้ใดเบิ่งไลฟ์สด กะเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับสำหรับเมื่อคืนเนาะเดี๋ยววันนี้สิไปส่งหนังให้เพิ่น นะครับหนังแบบเป็นมัดแล้วก็หนังแบบจีแล้วทุบแล้วนะของพี่ขั้วไทย นะครับแล้วก็ อ่าจีโปม นะครับรวมไปถึง ของสดต่างๆด้วยบ่ว่าสิเป็นหนูของเสียบนท่านแอร์น้ำที่เพิ่น มอบให้เมื่อคืนเนี่ยว้ายหนูน่า ให้กินปิ้งหนูขวหนูแล้วเฮามาเลี้ยง โอ้ เอาแบบว่าบ่ให้เหลือเลย เขาท่าเขาท่า เอาแบบบ่ให้เหลือเลยตัวเนี่ย แก้วแก้วแก้ว แน่นขนาดพี่น้อง ก้อนหนึ่งกัดยาวเถอะ อ่าตัดแล้ว ตัดรอบแล้ว อืม ก้อนบักยางยาวเลย อืม ตัดรอบแล้วก้อนนี่ โอ้ได้หลายอยู่ตัวเฟื่องพระลาปีนี้ เฟื่องเขาเพิ่นสีเอาเพิ่นบ่ได้อันให้รถเกี่ยวลง เพิ่นไปเกี่ยวเอารถเกี่ยวอันยังก็เกี่ยวมือมาแล้วก็มาสี อยู่เฮือนนะครับ โอ้งัวเพิ่นก็บ่ธรรมดาตัวนี้ เองเถกเลยฮัลโหล มานี่มา โอ้งัวพระลาก็งามเหมือนกันตัวนี้ จักโตในสามโตอยู่ในคอก อะมอมอ อะมอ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  มอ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  อยู่แต่คอกเนาะสู เจ้าของบ่อยู่เจ้าของไปเมืองอุบลบ่มอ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 มามา เอาหูอยู่ตัวนี้มอมอมอเออ ถ้าเราอาดเฟื่องให้หมู่เจ้าอยู่มอมอ ทีมงานวัยรุ่นอัดเฟืองแน่นอนขนาดเลยวัยรุ่นอัดฟาง เอาเหลือบ่หลายดอกใกล้สิเลี้ยวแล้ว จวดจาดจวดจาด เพราะว่าช่วงในรถอัดเฟืองเนี่ยเดินสายอย่างเดียวพี่น้องนะครับปานบอล่ำบ่ละไป <laughs> เอาลุยลุยลุย
จักวัน
บ่ทันได้นับหรอกพี่
ไปทุกวันนี้มันเนี่ย
ถามเขาเจ้าหมดแล้ว นับจากไหนข่อยว่าแต่มาได้ดิ
ที่บอกแฟน เอฟ ซี บ้างเลยจักก่อนั
จ กว่าบ่ทันหัวอยู่เนี่ยต้องถามเจ้าของรถผู้เขาเจ้าอัด พระนาไปใส่ ลงเมืองอุบลละบ่
อืมอืมครับงานไป
โอ้
โอ้เขาเจ้าจริง
โอ้จะว่างามคักนี่เฟื่องเนี่ยมันงามงามกว่าอัน
เออจะได้
งามกว่าเฟื่องให้หน้าเฮาเด้
โอ้ยก็จะได้เพิ่น
ของข่อยนั่นเต้มีแต่ดอกหญ้า พอ
มันบ่มีอันอันอันนี้มาแกม
พอใหญ่ตุนพอใหญ่เกจมอยู่อู้ยมีแต่ดอกหญ้าว่าซั่นว่า
บ่ว่าแล้วหาลังมองกันคือหน้าอีสานเฮาไปตกปู
อ่า
ไป
อันนี้มันแบบเฟื่องล้วนๆเล่เลยนะโอ้ยดีกว่า บาดของพญาทินเด้คือว่าเราแกอัดเอา เดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมมีสองเดือนตอนนี้ผู้ใดอัดแล้วบอก แน่
บ่ทันมีอันรถมาอัดนะ โซนในบ้านมันมีรถมาอัด
พญาทินแล้วว่าอัดเอาแต่ว่าเอาเอาค่าอันรถสีเขาไม่เฮาระวังสิแม่
โอ้โอ้เราเราจะเอาค่า
เออเออ
ค่าเพื่อนกันนั่นไป
แม่นแม่นสิถามเขาเจ้าเบิ่งอยู่นี่ เดี๋ยวสิถามมึงอยู่
ก็บ่รู้ถามขอบ่รู้โทรถามแล้วเบิ่งแล่นไปเบิ่งติล่ะ
เดี๋ยวเราไปหาบองก่อน
เราเราเราสีอยู่ไส
เดี๋ยวก็หาบองก่อนคุยกับบองไว้อยู่
ครับ
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปเบิ่งไงเฟื่องอีกกองหนึงก่อนเพราะว่าของพ่อเยทิน ของลุงนี่ละแล้วว่า ให้อัดเอาแต่ว่า ค่ารถสีเขานี่แล้วว่าให้จ่ายให้เราว่าสัตว์แล้วว่า ก็เลยว่าเสียอัดเอาเฟื่องซะได้เลยนี่ เดี๋ยวย่างไปหาจานหนองก่อนนะครับเดี๋ยวรถคันนี่ละไปอัด มันมีอีกกองหนึงครับพี่น้องของลุงนะครับเอาโอเคครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง วัยรุ่นอัดเฟื่องวัยรุ่นอัดเฟื่อง